สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่ใหม่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ เราไปดูกันเลยดีกว่านะ ผมก็ ยังเพิ่งเห็นเหมือนกันนะ ก็เลยจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับหน้าตากิจกรรมนะครับ ห้องซ้อมนักสู้นะครับ ก็จะได้เป็นชุดของชุนหลี่นะครับ เพื่อนๆใน Street Fighter นะครับ ก็ของรางวัลใหญ่ก็จะมีชุดนะครับ แล้วก็ ice wall นะครับเพื่อนๆ แล้วก็รูปภาพนะครับ แล้วก็ท่า เหมือนจะเป็นวิดพื้นนะครับ มือเดียว นิ้วเดียว ก็กระเป๋านะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีของ ทั่วไปมากมายครับ นี่ครับกระเป๋าหลายๆแบบบอร์ดหลายๆแบบนะครับ ก็สกง skin ปืนก็ตามนี้นะครับ เพื่อนๆเข้ามาก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ ก็จะเล่นแบบไหนนะครับ เขาบอกว่า กดพิเศษเนี่ย 99 เนี่ย 5 ครั้งนะครับ ก็จะได้รางวัลใหญ่ 1 ชิ้นนะครับ 5 ครั้งต่อ 1 ชิ้นนะครับ ก็ เราไปดูกันเลยดีกว่านะ เราลอง พิเศษเลยเนาะ ได้ท่ามาครับ 1 นะครับ พิเศษครั้งที่ 2เราไปกันเลยดีกว่านะ ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้อันนี้ไม่ค่อยดีนะ ผมว่าพิเศษ จะดีกว่านะครับ เบาะ นี่นะครับ ครบ 5 ครั้งก็จะได้ 1 ท่านะครับเพื่อนๆ นี่ ได้แล้วนะครับ ก็ เราไปลุยกันเลยดีกว่านะ 1อันนี้ ถ้าเป็นอันนี้ก็จะเป็นรางวัลใหญ่นะครับเพื่อนๆครั้งที่ อ้าว ได้ชุนหลีเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ ชุนหลีนะครับ โอ้ยืนยันไปเลยนะ ต่อไปที่ผมอยากได้คือไอวอลนะครับเพื่อนๆ ก็ผมจะเอาอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน อีก 5 ครั้งนะครับ ก็อีก 500 เพชรนะครับเพื่อนๆ ก็ได้ไม่ได้ไหนก็ ค่อยว่ากันแล้วกัน หลักๆ คือเราได้ชุดแล้วนะครับ ใจผมอยากได้ไอวอลนะครับเพื่อนๆ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะ 1 2โอ้ซ้ำนะครับ กระเป๋านะครับ โอ้โห ได้เป็นเจ้าหนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ หมดไป 1,200 เพชรนะครับเพื่อนๆ โดยประมาณนะครับ ก็จะได้มีท่ามากระเป๋าครับ แล้วก็ ชุดชุนหลีนะครับเพื่อนๆ หน้าตากิจกรรมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปกันแบบเร็วๆนะ ก็ถ้าหมุนไปเรื่อยๆ อีก 10 ครั้งอ่ะ 10 ครั้งก็อีก900 เพชรนะครับ 990 เพชรก็จะได้ชัวร์ๆเลยไอวอลกับพวกนี้นะครับ ก็ ก็อยากได้นะมันก็ ยังไงดีเพื่อนๆว่ายังไงดี งั้นผมเล่นเลยดีกว่านะเล่นไปเลยแล้วกันนะ ตอนแรกว่าจะพอแค่นี้ใจอยากได้ไอวอลขอลองอีก5ครั้งแล้วกันนะครับเพื่อนๆ5ครั้งแล้วกัน โอ้โห สรุปถ้าเหมาหมดก็ หลายอยู่นะ ก็มาขนาดนี้แล้วครับไปกันเลย โอเคครับการันตีครับ ทั้งหมด 2,200 เพชรโดยประมาณนะครับ ที่ผมเสียไปก็จะได้หมดนี่เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าใครดวงดีก็จะได้ไวเหมือนที่ผมได้นะครับแต่ผมอยากได้ไอวอลนี้ด้วยเห็นเขาว่าน่าจะเป็นของแรนะครับเพื่อนๆก็หน้าตากิจกรรมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะ เราไปดูหน้าล็อบบี้กันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับชุดของชุนหลีนะครับ เท่อลังการน่าดู เปิดใช้เลยนะ ก็เอาตัวผู้หญิงก่อนนะครับ
A fire rages.
Who wants to go down under?
นี่นะครับชุนหลีก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับชุดเท่นะ เท่มากๆเลยครับเพื่อนๆก็เจ้าเป็ดนี่ อย่าลืมเติมนะครับ20ถ้าเป็นของผมเป็น iOS นะครับ29 บาทก็จะได้เจ้าเป็ดนี่มาฟรีๆนะครับ แล้วก็มีอะไรกันบ้างครับเพื่อนๆก็ เราจะได้ กระเป๋านะครับเมื่อกี้ได้อะไรมาบ้างมีกระเป๋าอันนี้นะครับ อะไรนะเป็นแรบบิทนะครับกระต่ายนะครับ ก็กระเป๋าอันนี้นะครับเพื่อนๆ กดสวมใส่ไปเลย แสดงด้วยนะครับโอเค กระเป๋าหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆน่ารักดีนะครับ อันต่อมาก็จะเป็น ได้อะไรมาใหม่ บอร์ด ได้มาหลายอันเหลือเกิน โอเคครับก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ร่มชูชีพ กระต่ายนะครับ แล้วก็รูปของชุนหลีนะครับ อยู่ไหนเอ่ย หาไม่เจอ ตาลายหมดนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันนะ แล้วก็หลักๆคือนี่ ให้วอหาย นี่นะครับไอวอล เท่นะ สวยเลยนะ แต่เราก็มีอันนี้อยู่นะครับเพื่อนๆแต่เราก็จะเอาอันใหม่ไปโชว์ด้วยกันนะเพื่อนๆนี่ครับไอวอลกดสวมใส่ไปเลยนะ โอเค อันนี้เป็นกิจกรรม ต้องไปเก็บของนะครับ โอเค ก็วันนี้หน้าตากิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆของผมถ้ากด รางวัลพิเศษครับรางวัลพิเศษ ทุกครั้งนะครับก็จะหมดประมาณนี้นะครับ 2,000 เพชรโดยประมาณนะครับก็จะได้ชุดแล้วก็ มีท่านะครับเรายังไม่ได้ดูท่าเลยนะ ไหนเอ่ยนี่ท่านะครับ นี่ท่านี้ผมยังไม่มีนะครั้งที่แล้วไม่ได้รับมา นี่นะครับเราไปกดใช้กันเลยดีกว่า อันนี้ออกนะครับ ท่าอยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้ ท่าหายไปแล้ว ท่าหายครับเพื่อนๆนี่โอเค
Don't underestimate me.
ก็ กิจกรรมก็จะประมาณนี้นะ เพื่อนๆถูกใจกันหรือเปล่าอยากได้กันหรือเปล่านะครับก็ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็ไปลองเล่นกันได้นะครับตัวอย่างที่ผมเล่นให้ดูก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ แล้วผมก็จะทำคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับรอดูพรุ่งนี้ว่าจะมีกิจกรรมอะไรมานะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆงั้นก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนึงนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ